สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับเราอยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ แล้ววันนี้นะครับโดดจะพาเพื่อนๆชมอีกหนึ่งเส้นทางนะครับที่เพื่อนๆหลายๆคน request มาก เนื่องจากว่าเป็นเส้นทางที่หลายๆคนบอกว่าเป็นเส้นทางที่โค้งเยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับ เส้นทางนี้ก็คือแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ครับ ซึ่งเส้นทางนี้เขาบอกว่าเป็นเส้นทางที่ทั้งสวยทั้งคดเคี้ยว และหลายๆคนอยากจะมาแต่ไม่มีโอกาสได้มานะครับ วันนี้จะพาชมจุดไฮไลท์กันแบบเต็มๆกับเส้นทางแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ครับ สำหรับเส้นทางวันนี้นะครับเพื่อนๆที่จะพาเพื่อนๆชมกันนะครับก็คือเส้นทางจากแม่ฮ่องสอนนะครับไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ โดยเส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางยอดฮิตนะครับที่เรารู้จักกันดีก็คือเส้นทางแม่ฮ่องสอนปายเชียงใหม่นั่นเองครับ โดยวันนี้ เราจะออกเดินทางจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับโดยการใช้เส้นทางหมายเลข108นะครับแล้วก็เปลี่ยนไปที่หมายเลข1095นะครับ ผ่านจุดสำคัญก็คือปางมะผ้านะครับ จากปางมะผ้านะครับแล้วก็มุ่งหน้า1095เช่นเคยนะครับ ไปที่ปายนะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับจะเป็นเส้นทางที่คดเคี้ยวตลอดทั้งเส้นทางเลยนะครับ หลังจากที่เราออกจากปายนะครับ เราจะเริ่มเห็นว่าเส้นทางเนี่ยคดเคี้ยวมากเป็นพิเศษเลยนะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้นะครับ ถ้าเราซูมเข้าไปใน Google Map เราจะเห็นเลยว่าเส้นทางเนี่ยคดเคี้ยวเป็นเส้นมาม่าเลยนะครับ ต้องบอกว่ายึกยือยึกยือเลยครับงานนี้ จากจุดชมวิวตรงนี้นะครับ เราก็จะออกไปเรื่อยๆ จนถึง จังหวัดเชียงใหม่ครับ วันนี้นะครับเราเริ่มต้นจากตัวอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนเลยนะครับ เรากำลังจะทะลุออกจากประตู ของแม่ฮ่องสอนนะครับโดยมีป้ายขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับจุดนี้คือจุดเริ่มต้นของการออกเดินทางจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับเพื่อนๆพอเรานะครับเดินทางออกมาจากตัวเขตของ อำเภอเมืองนะครับ ระยะทางจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับมุ่งหน้าไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับระยะทางประมาณนะครับ244 กิโลเมตรนะครับ วันนี้ผมอัปเดตเส้นทางให้เพื่อนๆนะครับในวันที่ 21 พฤศจิกายนนะครับพ.ศ. 2564 นะครับ พอออกจากแม่ฮ่องสอนสักพักนะครับ ก็จะมีนี่ฮะตามป้ายนะครับก็คือเลี้ยวซ้ายไปบ้านรักไทยนะครับพระตำหนักปางตองนะครับก็คือเลี้ยวซ้ายตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับเข้าไปที่บ้านรักไทยได้ตรงแยกตรงนี้นะครับ ออกจากแม่ฮ่องสอนมาไม่ไกลนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่จะท่องเที่ยวที่บ้านรักไทยนะครับ ก็ระยะทางที่เลี้ยวซ้ายไปตะกี้นะครับ ประมาณ 34 กิโลนะครับ แต่ว่าเป็น 34 กิโลที่คดเคี้ยวหน่อยนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาเยอะนะครับเพื่อนๆ แต่สำหรับบ้านรักไทยที่วันนี้ผมไม่ได้พาเพื่อนๆแวะเข้าไปเที่ยวเพราะว่าผมได้ถ่ายทำ EP บ้านรักไทยไปแล้วนะครับ อยู่ในช่องของผมเองเลย ถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะชมนะครับ ก็ไปเลือกดูได้นะครับ ในช่องได้เลยนะครับอำเภอปางมะผ้า 55 นะครับ แล้วก็อำเภอปาย 99 กิโลนะครับ เส้นทางตอนนี้นะครับ ไหลทางค่อนข้างเล็กนะครับ การหลบกันเนี่ยยากพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่า เขาไม่มีไหลถนนนะครับ แต่เพียงแต่ว่าถนนเนี่ยก็จะมีขนาดที่ ถ้ารถที่สวนกันไปสวนกันมาเราต้องหลบกันจริงๆแต่พอหลบกันได้อยู่นะครับ แต่ไม่มีไหลทางนะครับ เพื่อนๆต้องระมัดระวังนิดนึง การขับรถในช่วงถนนที่ไม่มีไหลทางแบบนี้นะครับ ถ้าจะแซงต้องชัวร์จริง ๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราคิดว่าเรารีบแล้วเราแซงทุกจังหวะเนี่ย จังหวะที่มีรถสวนมาแล้วเป็นรถขนาดใหญ่ด้วยเนี่ย การเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ง่ายมากนะครับ ตอนนี้นะครับเวลาประมาณ 9:30 นนะครับ ที่แม่ฮ่องสอนเนี่ยในหลาย ๆ ช่วงนะครับ ในเส้นทางเพื่อนๆจะเห็นในกล้องนะครับ ก็จะเห็นหมอกลอยผ่านภูเขาอยู่นะครับ เมื่อเช้าที่เราก่อนออกเดินทางนะครับ เราตื่นมาอุณหภูมิวันนี้ 19 องศานะครับ ก็ถือว่าเย็นสบายนะครับ นะครับเราลงต่อเนื่องเลยครับ เส้นทางเนี่ย เป็นอย่างที่เราดูในแมปนะครับ ก็คือคดเคี้ยวนะครับ นี่ฮะเส้นทางคดเคี้ยวจริง ๆ ผิวถนนดีมากนะครับ ผมใช้คำว่าดีมากกับการที่เป็นถนนขึ้นเขานะครับ ก็มีทางสุดบ้างธรรมดานะครับ อีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวนะครับ ก็คือถ้ำปลานะครับ จะเป็นถ้ำที่มีน้ำลอดออกมาจากเขานะครับ แล้วก็เป็นถ้ำก็จะมีปลาแบบเต็มเลยครับเพื่อนๆ จากภาพอาจจะเห็นความชันไม่เยอะนะครับ แต่ตรงเนี้ย ลงชันมากนะครับ ราวเหล็กต้องใช้2ชั้นด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเราหลบลงไปนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมฮะซ้ายมือนะครับ ถ้าเราหลบลงไปเหยียบเนี่ย ถ้ารถไม่ตกข้างทางก็อาจจะยางระเบิดได้นะครับ เพราะว่าขอบพวกนี้สูงพอสมควรเลยนะครับ นี่ครับ เส้นทางค่อนข้างที่จะแคบนะครับ นี่จุดชมวิวปางมะผ้าครับเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวเราลงไปชมวิวกันนะครับ และตรงนี้นะครับก็คือจุดชมวิว ปางมะผ้านะครับเพื่อนๆ โอ้โห ภูเขานี่สลับซับซ้อนมากครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับก็จะเป็น ร้านขายของนะครับ นี่มีข้าวไล่มีเสื้อผ้าชาวดอยนะครับ เพื่อนๆที่สนใจก็แวะกันได้นะครับ การขับลงเขาระยะทางยาวแบบนี้นะครับ สิ่งที่ต้องระวังที่สุดคือเรื่องของการใช้เบรกนะครับ พยายามให้เบรกเขาได้มีโอกาสได้คลายความร้อนนะครับ และอีกหนึ่งอุปสรรคนะครับ เวลาขึ้นเขานะครับเพื่อนๆก็เนี่ยครับถ้าเราตามรถที่เขาบรรทุกของเยอะๆอย่างนี้นะครับ ก็เว้นระยะให้หน่อยนะครับ นี่ครับเว้นระยะให้พี่เขาหน่อยนะครับ เพราะว่า ทุกคนคงไม่มีใครอยากให้เกิดอุบัติเหตุนะครับแล้วก็ไม่อยากให้ใครของตก ถ้าไปจี้ๆกันมากๆเงี้ยครับ บางที รถพี่เขาก็อาจจะแบบต้องเร่งแล้วเดี๋ยวของมันจะหล่นลงมาใส่รถนะครับ ก็ เว้นระยะ ที่ปลอดภัยนะครับเผื่อว่าของพี่เขาหล่น เราจะได้หลบทันนะครับเพื่อนๆ ตลอดเส้นทางนะครับ ช่วงนี้ที่จากตัวอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับ มาที่อำเภอปายนะครับ ตลอดช่วงเนี่ย ผมยังไม่เห็นปั๊มน้ำมันนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆเติมน้ำมันเต็มถังจากแม่ฮ่องสอนนะครับ แต่ว่าเรื่องห้องน้ำเนี่ยจะมีจุดบริการห้องน้ำนะครับ หลายๆจุดแล้วก็หลายๆช่วงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องห้องน้ำเนี่ยไม่น่าห่วงครับ แล้วก็หลายๆจุดที่เราได้แวะเข้าห้องน้ำกันนะครับ ก็ ห้องน้ำก็สะอาดนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ ไม่ต้องห่วงเรื่องห้องน้ำนะครับ ถึงแม้เราจะใช้เวลาเดินทางเยอะนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ที่เราเรียกว่าจุดชมวิวกิ่วลมนะครับ ดอยกิ่วลม เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปชมวิวนะครับ นี่ครับเพื่อนๆจุดชมวิวดอยกิ่วลมนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ ในจุดนี้นะครับ ลมพัดเย็นสบายนะครับ เพื่อนๆแล้วก็ ใครที่เป็นสายถ่ายรูปเนี่ย แวะถ่ายรูปได้สวยงามเลยนะครับ ตอนนี้เส้นทางเป็นทางลงนะครับ ปายเหลือ25 กิโลนะครับ เชียงใหม่อีก160 กิโลนะครับ โอ้โห ขับรถกันแบบพาเลโหดนานมากนะครับเพื่อนๆ คือในเส้นทางนี้นะครับ ถ้า เพื่อนๆออกจากตัว แม่ฮ่องสอนนะครับ แล้วแวะเที่ยว บ้านรักไทยนะครับ แวะเที่ยวปางอุ๋งนะครับ แวะทานข้าวที่บ้านจ่าโบ้นะครับ รวมระยะทางการเดินทางและจุดท่องเที่ยวต่างๆนะครับ ทั้งแวะถ่ายภาพดอยกิ่วลมนะครับ จุดชมวิว ปางมะผ้านะครับ คือถ้าแวะเที่ยวในเส้นทางนี้นะครับ ดูจากการคำนวณในการท่องเที่ยวและการขับรถนะครับ ถ้าขับรถอย่างเดียว5 ชั่วโมงกว่าๆแล้วก็จุดท่องเที่ยว ถ้ารวมๆแล้ว วันหนึ่งเนี่ย รวมท่องเที่ยว8ชั่วโมงเนี่ย จะได้ท่องเที่ยวในเส้นทางนี้พอดีนะครับ8ชั่วโมง ก็คือถ้าออกช่วงเช้าๆเนี่ยถึงเชียงใหม่เย็นเลยครับ เส้นทางเดียวนะครับเพื่อนๆและแล้วนะครับตอนนี้เราก็มาถึงอำเภอปายจนได้นะครับเพื่อนๆตอนนี้ เหลือระยะทางนะครับ ไปที่เชียงใหม่133กิโลนะครับจากอำเภอปายนะครับตอนนี้ผมเลือกใช้เส้นทางที่เป็นเส้นทางบายพาสนะครับก็คือ วิ่งเลี่ยงเมืองนะครับ เชียงใหม่อีก128กิโลนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ ต้องการเติมน้ำมันหรือพักรถนะครับหรือเข้าห้องน้ำของปั๊มน้ำมันนะครับก็ที่อำเภอปายนะครับมีปั๊มน้ำมันนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็แวะเข้าไปที่ตัวอำเภอได้เลยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆที่ ต้องการทำเวลาในการเดินทางก็สามารถ วิ่งเส้นเลี่ยงเมืองได้นะครับ และอีกจุดหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆหลายๆคนนะครับก็มักจะแวะถ่ายภาพนะครับก็คือสะพานประวัติศาสตร์ของปายนะครับ รู้สึกว่าอ๋อนี่ครับ จุดนี้นะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวจอดเยอะนะครับ แล้วก็ มีร้านขายเครื่องดื่มนะครับห้องน้ำร้านขายของที่ระลึกนะครับนะครับ ตรงนี้คือแม่น้ำปายนะครับ ตรงนี้เป็นซ้ายมือนี่คือเป็นสะพานประวัติศาสตร์ของปายนะครับเป็นสะพานเหล็ก เขาก็ยังอนุรักษ์ไว้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถจอดนะครับแล้วลงไปถ่ายภาพกันได้นะครับ เส้นทางช่วงนี้นะครับขึ้นต่อเนื่องแล้วนะครับเพื่อนๆหักศอกนะครับ แล้วก็ขึ้นเลยนะครับ นี่ครับ ขึ้นต่อเนื่องนะครับ เส้นทางเนี่ยขอบทางมีทั้งขอบปูนนะครับแล้วก็มีทั้งแผงกั้นเหล็ก2ชั้นนะครับ นี่ครับขึ้นต่อเนื่องเลยนะครับ ตอนนี้เส้นทาง นี่ครับเหมือนตอนนี้ผมมองแล้วมันสว่างเนี่ยฮะแล้วว่ามืดอย่างเงี้ยครับอันตรายมากนะครับบางทีตาเรามองไม่เห็นนะครับไม่ทัน แต่เลี้ยวตัดโค้งด้านซ้ายมากเกินไปก็ไม่ได้นะครับเพื่อนๆเพราะมีขอบปูนนะครับ ถ้าเพื่อนๆเลี้ยวไม่แม่นเนี่ยบางทีล้อมันปีนขอบปูนนะครับแล้วล้ออาจจะไปตกขอบข้างนอกนะครับ อันตรายนะครับต้องกะให้ดีๆนะครับเพื่อนๆในโค้งลักษณะแบบนี้นะครับ เนี่ยครับยังคงขึ้นต่อเนื่องนะครับแล้วก็โค้งหักศอกนะครับเนี่ยฮะ เขาก็จะลงมาด้วยความเร็วนะครับ เราก็จะสวนขึ้นไปนะครับ โอ้โหช่วงนี้ก็อันตรายนะครับเพื่อนๆนี่ฮะอย่างเงี้ยตรงนี้มันสว่างเนี่ยข้างหน้ามันมืดอย่างเงี้ยครับ บางทีพอแวบเข้าไปมันมองไม่เห็นนะครับ สายตาเราปรับไม่ทันอันนี้ก็อันตรายนะครับเพื่อนๆต้องระมัดระวังนะครับ ขึ้นอีกแล้วนะครับ เนี่ยหักศอกซ้ายขึ้นยาวนะครับเนี่ยฮะ ซ้ายขึ้นนะครับ แล้วยังคงขึ้นต่อเนื่องนะครับ ซ้ายแล้วขวาเลยนะครับ ซ้ายขึ้นตรงนี้อีกนะครับ โอ้โหขึ้นไม่หยุดเลยครับเพื่อนๆช่วงนี้ โอ้โหนี่ขวาขึ้นนะครับ ซ้ายขึ้นอีกครับตรงนี้ ซ้ายขึ้น โอ้โห แล้วก็ขวาครับขวาขึ้นนะครับ ยังขึ้นต่อเนื่องนะครับหน้ารถนี่ เชิดขึ้นเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆแล้วก็มีรถเยอะด้วยนะครับช่วงนี้วันนี้วันอาทิตย์นะครับรถน่าจะสัญจรเยอะนะครับ โอ้โห ป้ายยังคงเตือนนะครับว่ามี ทางโค้งต่อเนื่องนะครับ นี่ครับโค้งต่อเนื่องเลยครับ โอ้โห โค้งตัวยูเลยครับหักคอไก่เลยนะครับ เลี้ยวซ้ายแล้วขึ้นอีกนะครับ ขวาขึ้นอีกนะครับ โอ้โห เมื่อยเลยครับเพื่อนๆช่วงนี้นี่เมื่อยมือเมื่อยเท้าเลยครับ ยิ่งน่าขับเกียร์ธรรมดานี่น่าจะเมื่อยเท้าเลยนะครับช่วงนี้ โอเค สุดยอดครับช่วงที่ผ่านมาตะกี้นะครับ ตอนนี้ก็ยังขึ้นต่อเนื่องนะครับขึ้นแล้วก็เลี้ยวโอ้โห โค้งมากครับเพื่อนๆ ตอนนี้วิ่งอืดๆขึ้นด้วยเกียร์3นะครับ เนี่ยครับโอ้โหก็ยังมีคดเคี้ยวตลอดเวลานะครับ เลี้ยวซ้ายแล้วก็ไปขวาอีกนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มาซ้ายนะครับ ซ้ายปุ๊บขวาต่อเลยครับ <laughs> โอ้โห สุดยอดครับเพื่อนๆทางช่วงนี้สวยจริงๆครับเพื่อนๆ โอ้ย แต่บนความสวยงามนี่อันตรายนะครับเนี่ย เราให้พี่เขาแซงก่อนนะครับไปเลยครับ เลี้ยวซ้ายนะครับก็คืออุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังนะครับ เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นจุดท่องเที่ยวนะครับเนี่ยครับป้ายซ้ายมือ ห้วยน้ำดังนะครับ เพื่อนๆสามารถเลี้ยวขึ้นตรงนี้ได้เลยนะครับนะครับ อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังนะครับ เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ เส้นทางช่วงนี้นะครับ ที่เหลืออีกประมาณ 90 กว่ากิโลกว่าจะถึงเชียงใหม่นะครับ เส้นทางเริ่มดีขึ้น แล้วก็ถนนใหญ่ขึ้นนะครับ กว้างขึ้นนะครับ มีหลายทางให้นะครับ แต่สำหรับทางโค้งเนี่ยก็จะมีให้เหมือนเดิมนะครับ <laughs> ทางโค้งนี่ยังมีให้เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่หมดไปนะครับ แต่ถนนกว้างขึ้นครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ เส้นทางก็ยังคดเคี้ยวเลี้ยวรถเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงที่ วิวทิวทัศน์สวยมากนะครับ ผมชอบที่เขาจะมีต้นสนต้นอะไรนะครับ ตรงนี้นะครับเป็น ศูนย์ควบคุมไฟป่าห้วยน้ำดังนะครับ เป็นจุดที่ผมชอบมากนะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆขับรถสวนมาจากฝั่งนู้นนะครับ เพื่อนๆจะเห็นป้ายที่ริมถนนนะครับเขาจะเขียนว่า สถานีอ้วกที่1นะครับ <laughs> คือไม่ใช่ที่เข้าห้องน้ำนะครับเขาจะเขียนเลยครับว่าสถานีอ้วกที่1นะครับ เพื่อนๆก็ถ้าขึ้นมาถึงจุดนี้นะครับ ก็เหมือนกับเขาประเมินนะครับ ว่าหลายคนคงจะถึงจุดแรกจุดเนี้ย น่าจะพีคแล้ว น่าจะเริ่มขย้อนแล้วอะไรเงี้ยครับ เขาก็จะทำสถานีอ้วกไว้ให้นะครับ เส้นทางที่คดเคี้ยวในลักษณะแบบนี้นะครับ อยู่แทบทุกช่วง ของเส้นทางนี้เลยนะครับนะฮะ โค้งนี้จะเห็นชัดมากนะครับ ของการเลี้ยวหักแล้วก็คืนเลยนะครับ เส้นทางแบบนี้ มีแทบ ทุกกิโลเมตรเลยครับ ของเส้นทางนี้นะครับ โอ้โห สูงชันแคบ ครบรถเลยครับเพื่อนๆเพื่อนๆที่ อยากมาเอ็กซ์ไซส์นะครับในการขยับมือขยับเอวนะครับ กับการขับรถ ผมว่า เส้นทางนี้ครับ แม่ฮ่องสอนปายปายแม่ฮ่องสอนเนี่ยครับ เป็นอะไรที่ต้องขยับทั้งมือทั้งเอวเลยครับเพื่อนๆ <laughs> สุดยอดจริงๆครับเส้นทางนี้ ในความรู้สึกณเวลานี้นะครับ ในการขับรถเนี่ยในช่วงนี้เนี่ย
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 109
ผมรู้สึกว่าถนนน่ะไม่สูงชันแล้วนะครับ เพียงแต่ว่า เส้นทางเนี่ยยังมีความคดเคี้ยวอยู่นะครับ แต่การสูงชันขึ้นลงเขาเนี่ย ในช่วงนี้ไม่มีแล้วนะครับ ก็คืออาจจะมีขึ้นเนินนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าดูใน Google Map นะครับ ก็ยังมีความ คดเคี้ยวอยู่นะครับเพื่อนๆ เฟสก่อนที่จะถึงนี่ครับ แยกแม่แตงแม่มาลัยข้างหน้านะครับ เส้นทางเนี่ย จะคดเคี้ยวเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าความลาดชันจะลดลงแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าสรุปทริปนี้นะครับ ตลอดเส้นทางเนี่ย ที่เพื่อนๆได้เห็นในกล้องตอนนี้นะครับ ก็คือ ผมว่าถ้านับโค้งจริง ๆ ก็คง ไม่ผิดเพี้ยนจากที่ข้อมูลที่เราให้กันมานะครับ เนื่องจากว่าเป็นเส้นทางที่คดเคี้ยวมากนะครับ ระยะทางไม่ยาวนะครับ แต่ว่าใช้เวลาเดินทางนานมากนะครับ อุปสรรคตลอดการเดินทางเนี่ยที่มีมากก็คือ ถ้าเมื่อไหร่ที่รถมีการชะลอตัวนะครับ จากรถคันที่ช้าอยู่ด้านหน้านะครับ ปัญหาที่จะเกิดขึ้นก็คือถ้า รถบางคันใช้เบรกมากเกินไปนะครับ หรือว่าเหยียบเบรกตลอดเวลานะครับ จนเบรกสะสมความร้อนเนี่ย จะเกิดมีปัญหาความเสียหายของเบรกได้นะครับ แล้วก็อย่างที่สองเนี่ย ถ้าเป็นรถที่เป็นเครื่องยนต์ขนาดเล็กนะครับ ผมแนะนำให้ ทุกๆ จุดพักรถเนี่ยอยากให้จอดพักรถนะครับ เพื่อทำให้เครื่องยนต์นะครับ เขาได้พักตัวเองนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้า เหยียบรวดเดียวขึ้นนะครับ เหมือนรถเครื่องยนต์ขนาดใหญ่เนี่ย ผมกลัวว่าจะเกิดปัญหานะครับ รถทุกคันไม่ได้แปลว่าสมบูรณ์ทุกคัน หรือรถทุกคันแปลว่าไม่สมบูรณ์ทุกคันนะครับ เพียงแต่ว่าสิ่งที่ผมแนะนำเนี่ย ผมอยากให้เพื่อนๆนะครับ save ทั้งรถแล้วก็ save ทั้งเรานะครับ เนื่องจากว่าบางคนที่ไม่ได้ชำนาญการขับขี่ในสภาพทางแบบนี้นะครับ แล้วถ้ามาเจอทางที่คดเคี้ยวแล้วสูงชันเนี่ย บางทีความเหนื่อยล้าในร่างกายจะมีมากเป็นพิเศษนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจในแต่ละโค้งในแต่ละครั้งในการเหยียบเบรกในการเร่งคันเร่งนะครับ ถ้าเกิดความผิดพลาดเพียงแค่นิดเดียวนะครับ อุบัติเหตุ ที่ตกลงไปข้างถนนเนี่ย ด้วยสภาพทางที่เป็นแบบนั้นเนี่ย จะทำให้เพื่อนๆเกิดอุบัติเหตุที่ร้ายแรงได้นะครับ ก็หลังจากที่เราพาเพื่อนๆชมเส้นทางที่คดเคี้ยวแล้วนะครับ เราก็ค้นพบแล้วครับว่าการขับรถบนเส้นทางคดเคี้ยวเนี่ยมันเหนื่อยมากครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆกลับเครื่องบินดีกว่าครับเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ก็วันนี้นะครับเราก็ แวะมาทานกาแฟนะครับ สำหรับเส้นทางวันนี้ที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับ ก็ตลอดเส้นทางเนี่ย ผมว่าแทบจะมีความอันตรายต่อทั้งเส้นทางเลยนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งเนี่ย ที่ผมเชื่อในเส้นทางนี้ก็คือมิตรภาพของการเดินทางครับ ทั้งเพื่อนๆที่ขับมอเตอร์ไซค์เล็กนะครับ มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะ หรือว่ารถสปอร์ตนะครับ ทุกคนเนี่ย ถ้าในเส้นทางนะครับ ต่างคนต่างแข่งแย่งเนี่ย ในเส้นทางนี้ผมรับประกันว่ามีอุบัติเหตุแน่นอนครับ แต่ถ้าทั้งเส้นทางนะครับ ทุกคนมีมารยาท ทุกคนใส่ใจ ทุกคนมีน้ำใจซึ่งกันและกัน ทุกคนจะเดินทางเที่ยวปาย เที่ยวแม่ฮ่องสอน เที่ยวเชียงใหม่ ปลอดภัยทุกคนแน่นอนครับ ฝากไว้เรื่องการมีน้ำใจช่วยเหลือกันและกัน และให้ทางซึ่งกันและกันนะครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย สวัสดีครับ